สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส เครื่องปรับอากาศ Central Air ครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสองร่วมกันทำกิจกรรมกลุ่มหลังอบรมและเรียนรู้การจัดการเรียนรู้การเรียนการสอนหลักสูตร Active Learning ด้วยกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ จี แพส ไฟว์ Step โดยมีการร่วมกันออกแบบโครงการผลงานและนำเสนอผลงานเป็นนวัตกรรมที่สามารถปฏิบัติได้จริงพร้อมจัดทำแผนการเรียนการสอนพัฒนานักเรียนให้เป็นนวัตกรรมได้ตามนโยบายของภาครัฐขณะที่ผู้บริหารสพปนครสวรรค์เขตสองสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพทเห็นด้วยที่จะมีการขับเคลื่อนหลักสูตร Active Learning เป็นนโยบายที่ปฏิบัติกันทั่วประเทศภายในสองปีเพราะประโยชน์จะตกอยู่กับเด็กและเยาวชนที่มีผลการสอบ โอเน็ต และพิซซ่าดีขึ้นครับ
ครูรุ่นใหม่เนี่ยนะครับเขาจะรับรู้ได้เร็วมาก ก็เมื่อกลับไปก็จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับกับกับครู ซึ่งซึ่งซึ่งอาอาจจะไม่มีความ เชี่ยวชาญหรือไม่มีความคล่องตัวทางทางเทคโนโลยีก็ แต่ครูรุ่นเก่าเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เก่งเขามีประสบการณ์บวกกับบวกกับ คุณภาพการจัดเรียนการสอนมานานสองส่วนนี้จะเป็นส่วนผสมที่ลงตัว ว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเอาความรู้เทคนิควิธีการใหม่ๆบวกกับประสบการณ์ครูรุ่นเก่ามาผสม มาผสมกันเป็นองค์ความรู้นะครับให้นักเรียนได้ลงมือทำสอดคล้องกับ Active Learning ครับ
สำหรับโครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบ Active Learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยสพท.คัดเลือกโรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพนะครับโดยมีผู้เข้าร่วมอบรมระดับประถมศึกษาจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบคนจากห้าโรงเรียนห้าอำเภอในพื้นที่สพปนครสวรรค์เขตสองประกอบไปด้วยโรงเรียนอนุบาลบรรพตพิสัยโรงเรียนอนุบาลชุมตาบงโรงเรียนบ้านวังชุมพรโรงเรียนอนุบาลแม่เปิลและโรงเรียนบ้านศาลเจ้าไก่ต่อครับ